บทที่สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา คยายัง วิหารติ คยาสีเส สิทธิง สุ ภิกขุสหัสเสนะตัส สะระโข ภควา ภิกขุอามันเตสิ สัพพัง ภิกขุเว อาทิตัง กิจจา กิจจะ ภิกขเว สัพพัง อาทิตัง จักขุ ภิกขเว อาทิตัง รูปาอาทิตา จักขุวิญญาณัง อาทิตัง จักขุสัมผัสโส อาทิโต ยัมปิตัง จักขุสัมผัสสะปัจจยา ปัจจติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตัง ราคะกินาโทสักกินาโมหกินาอาทิตังชรามะละเลนะโสเกหิปริเตเวหิ โทมนัสเสหิอุปา ทาอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ โสตะโสตังอาทิตัง สัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิโตยัมปิตังโสตสัมผัส สัมผัสสะปัจจยาปัจจติเวทยิทังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตัง ราคะคินาโท สักขินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามะละเลนะโสเกหิปริเตเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปาทายาเสหิอาทิตันติวทามิ คานังอาทิตังคาทาคาทาอาทิตาคานาวิญญาณังอาทิตัง คานาสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังคานาสัมผัสสะปัจจยาวัจติเวทยิทังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตัง เกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสักขินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชลา ชลามะละเลนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปาทา อุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ ชิวหาอาทิตารสาอาทิตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทหคินาโมหคินาอาทิตังชลชะ ชาติยาชะรามะละเลนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปา ยาเสหิอาทิตันติวทามิ กายโยอาทิโตโสตภาอาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัม ปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโตสักขินาโมหขินาอาทิตังชาติยาชรามะละเลนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อาทิตตันติ วทามิ มโนอาทิตโต ยัมธัมมาอาทิตตา มโนวิญญาณังอาทิตตัง มโนสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทยิตังสุขังวา ทุกขังวาอทุกขัง อทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตังชา ชาติยาชรามะละเลนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวา อริย สาวโกจักขุสมิงปินิพพินทติรูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวา ตัสมิงปินิพพินทติ โสตัสมิงปินิพพินทติ ทัตเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติกานัสมิงปินิพพินทติกันเทสุปินิพพินทติกาณวิญญาเนปินิพพินทติกาณสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังกาณสัมผัสสะปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวา ทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติชิวหายปินิพพินทติ ระเสตุปินิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัส สะปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ กายสมิงปินิพพินทติโผทัพ โผทัพเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปินิพ พินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติมานัสมิงปินิพพินทติ นิพพินทติธัมเมตุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทตินิพพิน ทังวิรัชติวิราคาวิมุตจติวิมุตตัสมิงปินิวิมุตจมีติญาณังโหติ ขีนาชาติวุสิตังพมมจริยังกตังกะละนียัง นาปลัง ทัตตายาติ ปชานาตีติ อะ อิตะ มะโวจะ ภะคะ วา อัตตมานา เต ภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง อะภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนาเวยากะระณัสมิง ภิกขะ ภิญญมาเน ตัสสะ ภิกขุหัสสะ อะนุปาทายะ อะสะ เวหิจิตตานิ วิมุตติงสุติ บทที่สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกัง สัมมยัง ภะคะวา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปะเตเน มิคะทาเย ตัตระโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขุ อามันเตสิ รูปัง ภิกขะเว อนัตตา รูปัญจะหิทัง ภิกขะเว อัตตา อภิ วิสสะ นายิทัง รูปัง อาพาทายะสังวัตเตยะ ลัพเพทะจะรูเป เอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว รูปังอนัตตา ตัสมารูปัง อาพาทายะสังวัตติ นะจะละภติรูเป เอวังเมรูปังโหตุ เอวังเมรูปังมาอโหสีติ เวทนาอนัตตา เวทนาจะหิทัง ภิกขเว อัตตาอภวิริสสนายิทัง เวทนาอาพาทายะสังวัต เตยะสัพเพทะ จะเวทนา เอวังเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว เวทนา อนัตตา ตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตติ นะจะละภติ เวทนายะ เอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเม เวทนามาอโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทัง ภิกขเว อัตตาอภาวิสสนายิทัง สัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะสัพเพทะจะสัญญาเต เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว สัญญา อนัตตา ตัสมาสัญญา อาพาทายะสังวัตติ นะจะละภติสัญญา ยะ เอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญามาอโหสีติ สังขาราอนัตตาสังขารา จะหิทัง ภิกขเว อัตตาอภวิสังสุ นายิทัง สังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุง สัพเพทะจะสังขาราเอวังเมสังขาราโหตุ เอวังเมสังขารามาอโหอะสุนติ ยัสมาจะโข ภิกขเว สังขารา อนัตตา ตัสมาสังขารา อาพาธายะสังวัตตันติ นะจะ ลัพภติสังขาเรสุ เอวังเมสังขาเรสังขาราโหตุ เอวังเมสังขารามาอะเหสุติ วิญญาณังอนัตตา วิญญาณัญจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสะ นะยิทัง วิญญาณัง อาพาธายะสังวัตเตยะวิญญา สัพเพ ทะวิญญาจะวิญญา เน เอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอะ โหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว วิญญาณังอนัตตา ตัสมาวิญญาณังอาพาธายะสังวัตตินะจะลัพภติวิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุ เอวังเมวิญญาณังมาอะโหสีติ ตังกิงมัญญถาภิกขเวรูปังนิจจังวาอนิจจังวาติ อนิจจังภันเตยัมปัญญานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขัง วิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโตมัสมินะเอตังเมเม อัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถาภิกขเววิญญาณ วิน เวทนานิจจ วาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติสุ ทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณาม ธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโตหมัสมิเอโตเม อัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญถาภิกขเว สัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาทุกสุขังวาติ ทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสมัสมิเอโสเม อัต ตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญถาภิกขเวสังขารานิจจา วาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ ทุกขังภันเต ภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสมัสมิเอโสเม อัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถาภิกขเววิญญาณังนิจจัง วาอนิจจังวาติ อนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสมัสมิเอโส เม อัตตาติโน โนเหตัง ภันเต ตัสมาติหะ ภิกขเว ยังกิญจิรูปัง อตีตานาคตปัจจุปันนัง อจันตาวา พหิตาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนังวา ปณีตังวา ยันทุเร สันติเกวา สัพพังรูปังเนตังมะมะเนโส อมัสมิเนโส อัตตาติเอวะเม เนตัง ยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัสสพัง ยากาจิเวทนาอตีตานาคตปัจจุปันนาอจันตาวา พหิตาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวา ยาตุเรสันติเกวา สัพพาเวทนา เนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตัง ยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัสสพังยาจายา ยากาจิสัญญาอตีตานาคตปัจจุปันนาอจันตาวา พหิตาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวา ยันทุเรสันติเกวา สัพพา สัญญา เนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัสสพัง เยเกจิสังขาราอตีตานาคตปัจจุปันนาอจันตาวา พหิตาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวา เยทุเรสันติเกวา สัพพาสังขาราเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัสสพัง ยังกิญจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอจันตาวา พหิตาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตา สัน วา ยันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเน ตัง มะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมปัญญายะทัสสพังเอวัง ปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปินิพพินทติ เวทเวทนายปินิพพินทติสัญญายปินิพพินทติสังขาเรสุปินิพพินทติวิญญาณสมิงปินิพพินทตินิพพินทัง วิรัชติวิราคาวิมุตจติวิ มุตตัสมิงวิมุต มีติสัญญาณังโหตุขีนาชาติอุสิตัง พมมจริยังกตัง กะละ นียัง นาปรังอัต ถิ ทัต ตายาติปชานาติติอิทะมะโวจะภะคะวา อัตตมะนา ปัญจะวัคคียา ภิกขู ภะคะวะโต ภาสิตัง อะภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะเวยยากะระณัสมิง ภัญญะมาเน ปัญจะวัคคียานัง ภิกขู อะนุปาทะยุยะ อาสะ เวหิจิตานิ วิมุตติงสุติ